สวัสดีครับค่ำคืนนี้ครับพามากิน ย่างเนี่ยครับไป น้องฟุกของเฮาครับมื้อนี้ น้องฟุกพาซื้อเนี่ยมาย่างกินแล้วมาตลอดเอ็ดครับ ห่างจากบ้านผมอยู่ห้าสิบกิโลละเดินทางมาห้าสิบกิโลเมตรทุ่มเทมากครับขนาดครับว่าสิมานอนค้างคืนนี่นี่แม่นอนน้องฟุก
แม่นครับผม
คิดว่ามื้อนี้ อ่าบรรยากาศค่ำคืนพากันย่าง
นอนน้ำเขียนแล้ว
พากันย่างเนี่ยกินเนี้ยมื้อนี้
บรรยากาศดี
เออบรรยากาศดีช่วงน้ำเข้มแรงครับ ช่วงนี้ย่างเนี่ยเนี่ยเหลือหลายว่ายกกันเพิ่นเบิ่งนะครับ
โอ้
เหลืออยู่เดี๋ยวสิไปแช่ในตู้เย็นซื้อมาโลนึงเนาะ
หลายเติบผม แม่นนะครับ
โลสองร้อยกว่าบาท
ครับผม
อ่า นะครับผม อันนี้ก็อ่า เฮาก็สิ พากันกินกันนี่ บรรยากาศค่ำคืนนี่นี่ ครับ
ไอ้คือบอกเขามา
ฮะ
ไอ้คือบอกเขามานั่งครับ
มานั่งไอ้ก็
เอาโซ่โซ่เสือเนี้ยครับ
เออก็สิสั่งนี่นั่นแหละไอ้ก็นั่งเดี๋ยวนี้แล้วนี่นี่ นั่งที่เดี๋ยวนี้แล้วนี่
แต่ว่าผมมานี่มันก็ยังเป็นอัน อืม อันนี้ไม่ได้ชิมเบิ่ง
อย่างว่าครับ เออเนี่ยว่า เก็บเสียพี่แม่ไล่ครับเพิ่นบอกเพิ่นให้มานี่ นะครับ เพิ่นบอกให้ผมใส่เบิ่ง ใส่เลยมันมีโอกาสแต่เพิ่นให้มาสามตัวก็ได้ มันแก้วใส่ ฝากถึงพี่แม่ไล่ครับขอบคุณพี่แม่ไล่อย่างมากนะครับเด้อ เสียเสียมานง ครับอภิชาติฟาร์มครับ ให้บอกให้แจก เอฟ ซี ผมแจกวัยรุ่นเนี่ย เพิ่นให้เสียผมมามันสิบกว่าตัวผมก็เลยแจกวัยรุ่นเนี่ยแจกหมอนี่น้ำเนี่ยพร้อมนะครับ ครับอ่าสำหรับอ่าเสียของพี่แม่ไล่ครับเอ่อ เสียของ ของเอ่ออภิชาติฟาร์มครับ ว่าอยากได้มันว่าน้องบุ๊ก
แม่นครับผม
อืมสิแจกอืม เอามากินข้าวกันครับบัดนี้ มาครับกินย่างเนี่ยเหมือนกันนี่ ย่างเนี่ยงัว ล่างขึ้นนี่ นะ กิน
ใส่ใส่ป่ะครับ
นะ
ใส่ป่ะครับ
อันนี้ก็เตี๋ยวนี่ เตี๋ยวของผมล่ะ <laughs> มาบ่กินก็เลยน้องเขากินครับ
ย่างเนี่ย ครับผม
มาเดี๋ยวได้อันก่อนไปได้
อ๋อดี บอกว่าแนวทางดี
ได้อันมากินน้ำได้นี่
มาไหม
ถ่ายคลิปบ่ไอ้
มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี บ่ กินน้ำแน่หวัดดีจ้า เอาคนเห็นห้องบ่นี่
เป็นตัวเนาะ
เอาไอ้คือว่าให้น้องนางน้ำเนี่ย
นั่งครับนั่ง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 
มาซื้อเม็ดบักไอ้ไอ้หูบอ
มาครับ กินของกันครับ
เออไอ้เนี่ย ไอ้หูบอไม่มีไผผ้าข่อยมาเลยเด้นี่
นั่นเลยบ่
เมียน ซิมแน่เด้อแพงบ่นี่
บ่เพียงแล้วก็กินเลย
กินเลยครับบ่แพงดอกครับ
เอาคือกัดแล้ว
อืมกินเลย
ก็ได้กินเลย
แข็งโป๊กเลย
ของแซ่บ อันนี้ครับ
เสียบอีหลีได้อัน
อันไม่ยินจังเฮ็ดอีกครับนี่เหลืออะไรอยู่ครับ
เสียบแถวว่าจะมันเหนียวไหมไอ้
นั่นเลย
แม่น คนเป็นตาเบิ่งหลายบ่นี่
โอ้ยเบิ่งมันหยัง
แม่นบ่ไอ้
อืม
เบอร์
เอาลงแม่นบ่ไอ้
ต้องยูทูบตัวแต่ว่าตัวว่าอายนะ
แม่นบ่ไอ้แล้วเนาะ มากินกับได้อันทั้งที่
อืม
บ่มีของมาให้กินเราเบิดล่ะ
เอาอืม
แม่นบ่เบิดไป
เอาหยังฝากบอกพ่อพี่น้องดิทางต่าง
บ่ยังบ่เบิด
มากินเราเด้อค่ะ
จังหวัด บ่ฝากบอกกันผู้ผู้บ่าวที่ต่างจังหวัดดิบ่มักทุกคนบ่
บ่มักเด้รักเดียวเดี๋ยวนี้
นะเอฟซีเบิ่งช่องอะไรหลายเด้อปทุมธานีก็มี
อืมไอเอาเฟซแจกไอเฟซเอาเฟซแจกไอ
เบอร์
เนาะ
อืมแจกเออ
เออแกเพชร
เห็นบ่มาเด้อทักมาเด้อเป็นคนสดๆเออทักอีกเออ
เอาว่าหันยังว่ารักเดียวอยู่
อ่าเฟซนี่เห็นบ่
แม่นไอทักมาทักมาเอามาไอเอาไอจีน้ำอืม
อืมเด้อ
เออเออ
มากินน้ำด้วยนี่คือกินก้อนนี่คือคือมันน้อยใจแท้
เฮ้ยนอนถูมาเนาะ
มาแล้วเนาะนี่เอา
มันมันเมีย
อืม
เอาอีเบิ่งอีกไอ
นอนเหรอเว้ย
อืม
อืมเบิ่งอีกทักมาทักมา
ซึ่งมีรถเก๋งขี่กับมีเด้นี่ผู้บ่าว
แม่นบ่
เออถ้าถ้าตัวมักเขาเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เนี่ยทักมาด้วยครับมัก
ไอ้มาจะใส่ อายุบ้านใด
อยู่แถวนี้แหละครับบ่ไกลดอก
ทางร้อยเอ็ด
โอ้บ่ไก่ดอกแต่ไก่ได้ไอ้
บ่ไกล ไปอยู่ไร
ห้าสิบกิโล
บ่ ไม่เกินใจดอกครับพี่น้อง
น้องบุ๊กทุ่มเทมาโอ้น้องบุ๊กน้องบุ๊กทุ่มเทมาห้าสิบกิโล
นี่เหรอ มันก็เพชรแถบนี้อันนี้
ใส่พริกไทยนำครับ
เพื่อจะมาหาพี่
โอ้ในอันดังเนาะ
อืม
ในอันดังฝากเนื้อฝากตัวน้ำผีอันแล้วคนดังเนาะ
เออ ไม่งั้นในอันดังอีดึงมูเขามาทำไม แซ่บบ่
เจ้า
แซ่บเป็นบ่
อืมนั่น
โอ้ มาเอาเสือพิเศษว่าให้เสือดิอู้
โง่หน่อยโผล่มามันเว้นตัวได้เลย
ว่างั้นไม่สวบเป็นคนดี
ฝากบอกบอกอภิชาติฟาร์มเนี่ยบอกเขาเลยให้เพิ่นห้องส่งมาให้
ก็ เอามาจากยี่สิบตัวบางเสีย
เอามาจากยี่สิบตัวเลยเด้อจ้าบ่มีอยากได้ได้นี่บ่มีเงินซื้อ
เออ เพิ่นเบิ่งช่องอ้ายอยู่เดี๋ยวมันส่งมาให้เอาอภิชาติฟาร์มครับส่ง
แม่นบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มาโลดครับ
ไอ้รอรอ
อ่ะ มีคนขอเสียหลายเขามักหลายขนาดแต่อันแล้วแต่เด้อครับอันนี้บ่ได้บังคับ เนี่ยมีเหนียวมาขออีกมันก็เว้นมาขอ
มันบ่พอแน่นอนครับ
หมดแล้ว
แม่นไอ้ ไปแซ่บบ่
อ่า
มาชนแก้วเฮาโอ้บ่มีแก้วลืม
เสียทั้ง เอ็กซ์ แอล ทั้งไซส์ เอ็ม ครับส่งมาเลยครับอันเราแต่สิส่งมานะครับบ่ได้ว่านะ
ได้ได้แล้วต้องจองไว้ทำดิ
อ่า อภิชาติฟาร์มครับส่งเสื้อมาอีกหน่อยนะครับเพราะ เอฟ ซี ถามหาเยอะไอ้ครับเสื้อผมแจกหมดแล้ว
มันมัน
ที่บอกให้ผมแจก เอฟซี
มัน
นะครับ
มันไม่พอกันนะพี่
ส่งมาที่บ้านเลขที่สิบแปดหมู่ที่สิบเอ็ด
แซ่บบ่ โอ้กินบ่เป็นคือมาหน่อยใจ
ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ขอบคุณเด้ออ้ายแบ่งตำหนิเอาเอาคืนเอา
เนาะ
นายอันซิมเบิงแซ่บได้นี่มันรสชาติจืดๆเผ็ดๆนิดนึงไอ้ซิมเบิงอัดโดนไป
อืม อืมไม่ไม่ไม่
ไม่หรอพี่
บ่ได้บ่ได้
เนาะ เบอร์โทรอ่ะ
แซ่บบ่
ขอมาเดี๋ยวผมให้ครับ
ถ้าแข็งนี่บ่กินเด้อนี่เอาวางไว้คือเก่าเด้อ
ทักมาเลย
มากินข้าวนำกันอ้าย
ครับครับ
มาเด้อเออแซ่บไอ้กินบ่กินตัว
ไปเอามา
อ่ะแบ่งกันเฮาคนละครึ่งเอาสีออกแซ่บบ่
อืมแซ่บเนาะ
แม่น
แซ่บ
ฝีมือคนรอเฮ็ด
อืม
คุณเด้ไอ้เขาอิ่มไปเนี่ยกินโดนไป
อืม อืมเขาก็เขา
ไอ้ไปตัดผมไอ้รอขึ้นบักคักเลย
งั้นอยู่อ่ะ
แม่น
แม่น
เหมือนไปสู่
อืม
ดูดีอ่ะดูดีขึ้นไอ้
เลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาต้องรอขึ้นกว่านี้คนจังเบิ่งหลาย
อืมขาดแล้ว
แม่นบ่จ้าอ่ะแล้วโอ้อืม
อืม
เอาอีกแล้วกันนะจ้าแข็งโป๊กบ่ได้โม้ <laughs> ไอหัวไอหัว
มันบ่สดอะไรแบบเดียวนี่
อืมกินเลยบ่ซีเรียสเป็นคนชิวๆยังว่า
search เข้ามาครับเบอร์โทรนะครับก็ส่งนะครับอ่าถ้าจะส่งเสื้อมาอีกอ่าก็ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปดสองห้าก็ยังไงก็คุณอภิชาติฟาร์มก็โทรมาหาผมได้นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ขอเยอะจริงๆเสื้อนะฮะแม่นวะ
แม่นไอ
แม่ได้
อยากได้เด้
บอกน้ำเพิ่นเลยเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
อยากได้เด้อยากได้เด้นี่จ้าบ่มีเงินซื้อเป็นคนซิวๆแม่นบ่
พูดภาษากลางได้ไหมครับ
เอา
อ้าว
บอกว่า
พูด
พูดภาษาไทยเลย
อยากได้ก็บอกเขา
อยากได้ค่ะอยากได้อยากได้
เสื้อ อภิชาติอยากได้เสื้อแบบนี้หรือว่าเสื้ออภิชาติฟาร์ม
อยากได้เสื้อแบบนี้
เอาเสื้อนักเรียน <laughs> ไม่มี
<laughs> อันนี้อันนี้พูดเล่นนะคะถ้าถ้าแจกก็คือแจกเลยก็ไม่ซีเรียสนะคะเป็นคนชิวๆจะซื้อ
เสื้อ
อ่า
เสื้อเสียยูไหมบอกคน
เพราะว่าสีของเสียอยู่เพราะว่าพี่มันไม่มีสิทธิ์ไงเขาเป็นของเขาไงเ
แต่แม่เสื้อเสียอยู่เออ
นะครับมัน
ใช่
ขาจะส่งไม่ส่งก็เรื่องเรื่องเขา
มันมาพอกันมันมาพอกันได้เนาะ
ใช่
แล้วอันนี้เขาส่งมาจริงถ้ามาช่วงวันนี้ได้เลยเนี่ยเขาพี่แจกเขาหมดแล้ว
ที่สุด
มาก็ไม่บวกกัน
อภิชาติเขาบอกว่าให้พี่เอามาแจกนี่เหมือนพวกเธอนี่แหละแจก
โอเคไอ้
เอฟ ซีนี่แหละ
ไอ้ไอ้หนาวไหมเนี่ย
อืม ไม่เท่าไหร่
ระดับเสียยูอยู่แล้วเนาะ
แมน
อืม
รวยอยู่แล้ว
รวย
อืม
มากินน้ำกันเด้อเสียบเสียบบ่
แซ่บ
เออเขาเขาต้องไปซื้อไม้บักแตงตัว
โอเค
เราท่านเวิร์ดไอ้กินมากินน้ำกันเด้อไอ้ไปตอนน้องบุญไว้ว่าไอ้บ่ไปทำก่อน
ทางไหนเนาะ น้องบัวหนุ่ย
อืมตรงไปก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮอด
หมอลำบ่
อืมเราฟรี
ผมว่าสร้างมาเลย
แม่อันแซ่บบ่
แก้วครับ
แมนเขาต้องกินฝีมือคนรอเนาะอืมบ่ได้แซ่บใช่ปะ
อืม อืม อืม
ก็มันค่าเขียววะเดี๋ยว
อืม
ค่าเขียวค่าเขียว
แล้วมันขึ้น เขาก็จะขี่รถมาทางผีบ่ย่านบ่
บ่ย่าน
มันละมืดจะตายทางพี่อะ
อืมเป็นคนชื่อ
ทางมันบ่ค่อยมืดได้หมาหมาเฮาดูอย่างนี้แถวเนี่ย
อืมหมาย่านย่านย่านรถบ่ได้ย่านผี
มัน หมาหอนน่ะคือมันหอนผีหลอกรู้จักบ่ มันเคยมีคนถูกรถตำตายที่หน้าป้อมน้ำมันนี่นะ
แม่นว่า
คนตายโหงน่ะที่บ้าน
เขากะบ่
ครับ
อ้ายนั่นน่ะ
เอา
หมาหอนหมาหอนทุเรื่อยเด้อแถวนี่
คือเบา เดี๋ยวไอ้
แม่นอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ท่านจะไปซื้อเม็ดบักแตงเม็ดมะแตง
พี่หลอกหลายอยู่แถวนี้ เป็นมะแตง
ไอ้บ่ย่านบ่ไอ้มาคนเดียว
บอกว่าอ้ายมีของดี
โอ้ของดีอืม
อืมงานมันเข้ามา
เอาไผตามตาย
รถคนที่บ้านอ้ายน่ะต้องตายตะโดนแล้ว
ย่านนี่นี่คือยังบ่ไปซื้อเม็ดบักแตงไอ้คือเว้า
โอ้ยเพิ่นบ่กล้ามาหลอกตัวดอก
อืมบ่แน่
จะอ้ายบ่อ้ายนอนนึกดึกมันหมาเห่าดูแถวนี้หมาหอนเด้อบ่มันเห่าซื่อๆเด้มันหอน
ไอ้ต้องล็อกเฮียนดีๆเพื่อผีไปเคาะจังซี่ไอ้ก็บอกว่าบ่ว่างบ่ว่างจังซี่ถ้ามันเป็น
เออ
เอฟ ซี ไอ้ก็พังออกมาเลย เข้บ่
เออเนี่ย
อืมค่าแขวนิดนึงด้วยไอ้
ไป อืม
แซ่บอยู่แต่ว่ามันค่าแขวนี่แหม
ค่าก่อนบ่
แม่น
เราต้องมีวิธีกินนี่ครับต้อง
อืม อืมเนี่ยติดมันนึง
อืมนี่
หั่นให้ก็ได้นี่หั่นให้สิหั่นให้กิน
อืมมันค่าแขวนิดนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะหั่นให้ก็ได้นี่นี่นี่ หั่นหั่นหั่นจังซี่นี่นี่นี่
หันหันมันบ่
หันหันซอยซอยจึ๊บ
หั่นนี่หั่นหั่น น
นี่
ี่
นี่
นี่ไออันโคตรเท่ว่ะ
สัญญาณติดแขวเขาต้องไปหั่นนั่นนะหั่นบางๆ
นั่นค่าเขียวไหมเขียวห่างๆอยู่บ่มีเงินดัดเขียว
เออ หาเขาไปเบิ่งเจ้าของนำเด้อบัดนี้เด้อ มันสิเป็นคนคอมเมนต์จังไดเด้อ
เขาก็สิว่าน้องสาวน่ารักแมนบอค่ะแมนเขาตอบแมนแล้วไอ้
เออมีมีคนคอมเมนต์มาผมน่ะ
เอาบอกเขาเนี่ยว่าอยู่บ้านใดเนี่ยแทนที่สิบอกเบอร์เขาเนี่ยกล้าบอกบ่
ลืมไอ้
เตแสดงว่า
ไอ้บอก
แมน
ญาติเขาโทรมาหาตัวดิเพราะว่ามีคนขอมาหลายเด้ว่าถ้ามีแม่ยิ่งมานั่งกินน้ำขอเบอร์เขาเนี่ย
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
บ่ได้
เออผมขอไปผมขอไปอ่านคอม
ลืม
แม่นบ่โอ
เมนต์ว่าผ้มหนาคือบีเดอะสกาว่าซั่น
เอาไอ้กับมากินหลายรอบแล้วบ่
ขอมาหลายไปเนาะถามผมว่าพี่ได้ถ้าเสื้อเสื้ออยู่
ก็ กางเต็นท์นอนเลยนะครับเอ่อต้อนรับน้องบุ๊ก มาจากร้อยเอ็ดก็หลังจากกิน ย่างเนี้ยแล้วนะครับ
เปิดนี้ก็ได้ด้วยเดี๋ยวผมหวัดดีเพิ่น
เออเออครับผม ครับช่วงล่างขึ้นอ่า เป็นไดน้อ มาพักแรมตอนตอนแรกว่าสิหารีสอร์ทให้เพิ่นแต่ว่าที่กิ่งเอาไปมากเอาเต็นท์นี่ละกางนอนเลย
ครับ ครับสบาย
นี่นะครับเนาะ
สบายดีครับผมได้ความรู้หลายอย่างครับเพิ่น
ครับผม อ่าเห็นบ่ครับเห็นเห็นหน้าบ่ล่ะโอ้เป็นไดน้อ
ที่ สบายดีครับได้ความรู้หลายครับพี่อันสอนกางเต็นท์พร้อมครับ
ครับโอ้ เอ้
ที่แรกผมคุมเฮ็ดบักโดน
เออ
เฮ็ดบ่เป็นครับพี่อันมาสุดยอดครับ
ครับเออครับผมเออ
มีหมอนพร้อมครับนี่
ครับแม่นหมอนผมก็ให้อ่า
อย่างดีครับ
ให้หมุนเลย
บ่ได้อันนี้ครับนอนมีนุ่มนุ่มพร้อมเด้อครับนี่
ครับเออบ่ต้องไปเซายากแล้วบัดนี้
ครับผม
อืม เออหวดซิบเอาเด้อล่ะเด้อ
ครับผม
หวดซิบเอา นะซ้ำนี่อ้ายก็ต้อนรับได้ซ้ำนี่แหละซ้ำเห็นนี่แหละ
ครับ
นี่นะครับ อ่าโอเคครับผม
สบายด
ราตรีสวัสดิ์แล้วเดึกแล้วครับไปสินอนกันแล้วบัดนี้
ี
ปิดบงปิดไฟแล้วเนาะน้องบุ๊กนะ
ครับผม
ครับนี่
สบายดีเจ้า
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ ฝันดีครับ
ครับผม
อ้ายอ้ายเปลี่ยนนี่ไหมผมเลยเด้อ
อะไรครับ
ปิดอัน
ครับ เช้าแล้วนะครับ ก็ เราจะมาดูกันว่าน้องฟุกน้องบุ๊กนะครับน้องบุ๊กเป็นไงบ้าง นะครับ กางเต็นท์ให้นอนช่วงเมื่อคืนนี้ หลังจากกินข้าวเสร็จด้วยกันนะครับกินย่างเนี้ย กินย่าง เนื้อวัว เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็นอนพักผ่อนเลยนะครับ ประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มกว่าครับ ผมก็หาเต็นท์ให้นอนค้างคืนที่นี่ อยากจะนอนอยู่ที่นี่ก็ หาเต็นท์ให้นอนนะครับ อ้าว บุ๊ก ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับ
เป็นไงเนาะ
ตื่นแล้วครับผม
เออเป็นไงบักละ
สบายดีครับสบายดี โอ้ อุ่นดีครับผมนอน หมอนก็นุ่ม
แม่นบ่
ครับ ครับ
โอ้ยเนาะ
สบายดีครับ
อ้ายก็ อ้ายก็ ซอยเหลือตัวได้
ครับ
คือสิเห็นนี่ล่ะ
ดีครับอุ่นดี ข้างใน
ที่ โอ้ ผมก็หา ผ้าปูที่นอนให้หาหมอนหาหยังให้ครับ พ่อพี่น้อง แกก็เป็น เอฟ ซี ผมแกก็มาไกลโอ้ยมาฮอดว่านนี่ก็เป็นช่วงมาฮอดว่านจักโมงก่อนนะ
ประมาณหกโมงครับ
หกโมงแลงบ่โอ้
ครับ ก็เลยนอนพักอยู่นี่เลยนอนย่างเนื้อย่างหยังกินนำกันครับ
ที่
ครับ
เออ <coughs> นอนหลับฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ก็ นอนหลับดีครับ อุ่นดีครับ อุ่นดี
ที่
ครับ
อืม นะก็ถือว่า อันนั้นอยู่เนาะก็ถือว่าก็ถือว่านอนหลับฝันดีเนาะ
ครับ ไผอยากมานอนก็มานอนได้ครับ ดีครับ
เออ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 อืม นั่นล่ะครับมันก็คือว่าล่ะ ครับเมื่อคืนนี้น้องบุ๊กก็เกือบสิได้ไปนอนรีสอร์ทเนาะน้องบุ๊กเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs>
อืมยังใครยัง อ้ายยังมีเต็นท์อยู่
ครับ
ถ้ามีปัญหามีอิหยังขาดตกบกพร่องก็บอกอ้ายเด้อน้องเด้อ
ได้ครับ ได้ครับ
อ้ายสรรหามาให้
ครับผม
เออ บ่มีปัญหาที่นี่อยู่กินนำอ้ายแบบสบายๆเลย
ดีครับ ครับผม
เออ โอ้ยครับพ่อพี่น้องครับก็คือคนเฮาซอยเหลือกันสิแหละครับมาเรียนมาเยี่ยมมายามกันนะครับผมก็เป็นคนมีน้ำใจอยู่แล้วครับซอยเหลือคนครับดอกครับผมเอาโอเคครับสำหรับเช้านี้เนาะครับเนาะครับอืมผมก็ตื่นแล้วเพื่อน <laughs> เช้านี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาเอาล่าไว้ไว้เพียงเท่านี้ครับอ่าครับ
ฝากเฟซแหน่ครับสาวแอดมาอ้าย
นะ
ฝากเฟซแหน่ครับสาว
เฟซเลย
เฟซบ่ครับ
ว่าฝากหยังกันนะ
ครับ ฝากเฟซบ่ครับ
ก็แล้วแต่ตัวแล้ว
อ๋อครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาให้ เดี๋ยวผมเอาให้
เออ
เฟซ เฟซ เฟซครับ
เออ
หาสาวซั้นดอกครับ
เออ
<laughs> หาสาวแอดมา
เออเฟซหยังล่ะ
นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้ว
โอ้เฟซโอ้เฟซอันนี้บ่
ครับผม
เฟซอันนี้คือของของของตัวบ่
ครับครับ แอดมาได้ครับ
โอเค
สาวสาวคนไหนสนใจ
โอเคครับโอเค
โสดครับ โสด
อ่าครับครับโอ้ยน้องบุกของเฮากำลังสิมีความรักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่ก็เว้าไปบาดนี้
กำลังมีความมักผู้สาวแล้ว
เว้าป่า
<laughs>
ครับ
มักจากใจจริงบ่เดี๋ยวนี้
ก็เอาให้ซื่อซื่อครับ เอาให้ซื่อซื่อ นี่ก็มีนะครับ อันนี้ช่องอันนี้
อ่าอ่าอันนี้หยังนี่เขาเรียกหยังก็
TikTok
TikTok โอ้โอเค
ครับ ฝากแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
อาศัยบารมีพี่อั๋นนี่ล่ะครับช่วย
เออ เออ
ครับ
ครับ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 อ้าวคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
นอนหลับดีครับอ้าย เมื่อคืน
ครับ
เป็นดีครับ
ครับ